สวัสดี สวัสดี สวัสดีแม่สีนวล please please วันนี้ครอบกล้องนะ ใช่ไม่ใช่ไปไหน ไปไหน ไปไหน ทำเป็น ไปไหน แหน่เลยจะมา please สามเนี่ยสามมานี่ มือมานี่ สีนวล สีนวล ทำเป็นแอบ มา จับมือ เร็ว วิ่งเร็ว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 เลยจับมือ บ๊ายบายนะ ทำเป็นแอบเลือกตามองอะไร นวล นวลไปไหน นวล ดูครับ ดูครับดูนางแอบมานั่งตากลมอยู่ที่นี่ นางแบบอ้าวหาวแล้วหาวนอนแล้ว นางบอกว่ารำคาญผม บอกว่ารำคาญถ่ายอยู่ได้ มันเลยแบบว่าแอบมานั่งทอดอารมณ์อยู่ที่นี่ เอา ไอหมูปิ้งมาถอนหายใจ ดูนางไขว่ห้างดิ นางบอกว่า วันนี้ สีนวลอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดีมากเลย เหมือน มันอารมณ์ไม่ดีคือแบบว่า ไหนดูมันแอบมอง แอบมองวันนี้หน้ามึงเหวี่ยงมากเลยอะ หน้ามึงหาเรื่องมากเลย นวล นวล หน้ามันยิ้มเลยนะยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ตาดุมากเลย ดุมากเลย เป็นไรไม่กิน โกรธเลยให้หมูปิ้งก่อนนะ ไม่กิน เป็นไรเอาไว้วางนี้เอาวางไว้ จะกินหรือไม่กิน ดูทำหน้าดิเขามองหมูปิ้ง เหมือนประมาณว่าให้หมูปิ้งก่อนนะดูเขาไม่พอใจนะเนี่ยดูนางเหวี่ยงมากเลย ดูหน้าก็รู้แล้วผมรู้นิสัยมัน อารมณ์ไม่ดี เหวี่ยง เหมือนเราเอาอาหารให้หมูปิ้งก่อนให้เป็กกี้ก่อนเงี้ย ถ้านางรู้ว่านางก็จะเหวี่ยงแล้วนางก็จะงอนอย่างนี้แหละ โอ้ โอ้ กินเนี่ยโอ้สีนวล วันนี้อารมณ์ไม่ดีเหรอวันนี้ ฮะ สีนวล ทำเป็นไม่ทัก ฮะกูตามหามึงตั้งนานอีเป็กกี้ก็ตามหามึง ไปแรดที่ไหนมา ทำเป็นฟอร์ม